กูดันตรงนี้แล้วกัน ไปกับเสกโลโซ ไปเลยโลโซ
น่าจะเจอเลยนะ
กลางเยอะ
โอ้ยสัตว์ เจอโอเมนว่ะ
เข้าได้แล้วนะ เข้าได้แล้วนะ
ตอนนึง
Heaven ไม่ได้ดูนะ Heaven ไม่ได้ดูนะ ระวัง
ตายมีสองมีสองมีสองเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
One enemy remaining.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันโอ้โห
เอามัน
เอ้ยกูยิงไปโดนสัตว์ อ้า
เอาแล้วเฮียเอาแล้ว เออหน้าตังหันอ่ะรอแท็กเลย โอ้แล้วมึงเจ็บพอมอ่ะมึงมีกับดักนะ
เออบอกแล้วเป็นบอกแล้วเป็นชาวโดน
เออ นั่นแหละ ต้องลุมไอ้เฮีย
ไม่รู้อะแต่คนพีคคนแรกไม่ใช่กูแน่นอนเมื่อกี้ <laughs> กูจะไม่พีคแน่นอน ไปแล้ว
เอา
อืม
เอ้ยชุบว่ะ
เหี้ย
โอ้ 117ตัวหนึ่ง
เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยเยอะว่ะ ข้างบนเยอะระวัง
เฮ้ยนัดวง
โอ้ยสองแฟด
เฮ้ยโดนอะไรตายวะ
ไป
เออ
Our spike carrier is
ไอ้เหี้ยเศษเอฟเไอ้เหี้ย
You will not kill my ally. One enemy remaining.
เอ้ย ต่อเนื่อง
อันติยิงได้นะ
30 seconds left.
ยัดกันเลย
สี่ยัดเลยไอ้แฟด
One enemy remaining.
กดตรงนี้นิดนึงได้
เศษตัวท้ายว่ะ เศษอยู่ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะสิ
อยู่บีมั้ง
อ่ะเพื่อนจะเข้าไหนอ่ะ
น่าจะบีแหละ ไปเอ
เออเฮ้ย
10 seconds left.
มันวางแล้ววางแล้ว
อ้อมเกิดหรือเปล่า
กลับถอยไปช่วยมันก็ได้
มันอ้อมมันอ้อม
น่าจะอ้อม ขึ้นมาแล้ว ซ้าย
โอ้โห
โอ้โหไอ้
ชิบหายแล้ว
อันติไม่ได้อันติไม่ได้กดอันติขู่เลย
เหี้ย มันก็ยังไม่รู้ตัว
อืม
ยังแก้งานได้อยู่ยังแก้งานได้
ยังแก้งานได้อยู่
มันไม่รู้ตัวเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ย ใจไปอยู่ตาตุ่มเลยเฮียเมื่อกี้
กูบอกได้คำเดียวว่าไม่โล่งเนี่ย นั่นไงสัตว์ซ้ายมือเนี่ย
ว้า ว
โอ้ ตัดไปสองแล้ว
ไปขวาแล้ว
สอง
ลงมันจะพีคอีกนะ reload เสร็จแล้ว
Last player standing.
โอ้ ย
เกือบไปเกือบไป
แม่งเอ้ย เอาล่ะครับ
มึงอีกแล้วเนี่ย
อีหนู
30 seconds left.
แล้วมึงดูมันใช้เป้าไอ้เหี้ย
นั่นแหละกูบอกแล้วมึงจะเอาหนาไปไหนเนี่ย
เอ้ยเก็บไว้ต้องของพี่ซิวะ
เอาว่ะเฮ้ยเก็บมือ
เฮ้ยตุบหนึ่งใช่ไหมขวามือเมื่อกี้สงสัยกูหลอนไป
แบ็คหนึ่งที
ไม่ไอ้ตัวนี้มันชอบอยู่บีไม่ก็กลาง
เอาที
เอามา ตรงนี้เลยเหรอ นั่นไง
แตก
กูนึกแล้ว
เหมือนเศษฝั่งนู้นเป้เลยเหี้ย ไอ้
มึงเข้าไปวางข้างในก็ไม่มีใครด่ามึงนะ
โคตรโคตรเดจาวูเลยเหี้ย
โล่งโจ้งเลยนะ
ถือไว้ดีกว่าถือเองดีกว่า
โคตรเดจาวูเลยสัตว์ไม่เจอไอ้เหี้ยไม่งวางบอมตรงนี้ไอ้เหี้ยเหมือนเศษตอนกู้กับมึงเลยเหี้ย โคตรเดจาวูเลยสัตว์
โอ้หัวแตกเลยสัส
ตายไม่เหี้ย
ยิงทะลุกำแพงมาโดนหัวกูเลยนะอยู่ในนั่นแหละเออนั่นแหละ
อยู่ตรงไหนเสา เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนั้นมีตัวหนึ่ง น่าจะมีตัวเดียวกูเดาว่ามีตัวเดียวแหละ
ต้องรอให้เว้นเคลียร์ให้ได้
อ้าวแลกกันได้ หมอซ้อนหมอซ้อนหมอ
มึงโอ้
อ้าว เหี้ยเขาหลบซะกัน
มึงรู้ไหมกูตายเพราะอะไรตายเพราะหมอเก็บไอ้เก็บออฟหน้ากูหลังกู กูก็โดนพี ในขวา น่ะ
นะ
ว่ากูโดนแล้วไหล
นะเมื่อเสียงเนี้ยมันทำให้กูตาย
เฮ้ย กูเนี่ย
So what I miss? 30 seconds left.
เช็คในสุดให้หมอหน่อยหมอไม่ได้เช็คในสุดนะ มา
สี่ไปแล้ว โอ้ยิงไม่โดนนี่ยัง heaven สองตัว heaven สองตัวสองตัวเลย
โอ้ยเหี้ยอันตียัดกูแน่เลยว่ะ
โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
Last player standing.
หายตัวมาหายตัวมา น่ะ
อุ้ย
สวย
เกือบไม่ได้ แพนทอมเขาลั่นไว <laughs> ของเขาดีจริง
Last round in the half.
ฮัลโหล
สัตว์เออ
เอ้าแล้วหมอก็จะวัดอยู่
อย่ามึงขึ้นมาไอ้สัตว์
หมอก็จะวัดอยู่ไอ้เหี้ย
ไปสัตว์ ไป
มันจะสร้างกำแพงอ่ะ นี่เอ้ย
เฮ็ดแค่
ไอ้
อ๋อแล้วก็ขึ้นไป
สเต็ปแม่งได้วะ
เฮ้ย B เคลียร์ B เคลียร์ B เคลียร์
เออ
ไม่เคลียร์ละ
มีเกียร์เหี้ยอะไรอยู่กลาง
เคลียร์ข้างในไง
C4
เอ้ยแค่
เอ้ย
เอา
เอาวะ
เอาวะ
ยังไง
เอา
มันอยู่นู่นวิ่งไปวางเอ
เออไปเอไป เอ้ย
ตกนี่ตายปะเนี่ย
ตายตกตายไปเถอะตกตายไปเถอะ
อ๋อมัน save อยู่
นี่ระแวงระแวงอยู่ระแวงอยู่
โอเคดีดีดีนะมันยังจะระแวงอยู่ดีมันยังหาที่ลงอะวางงี้ก็ไอ้จัด
มันกะจะไปดูข้างบนอะไรอย่างงี้มั้ง
ไปไหนของมึงเนี่ยเอาไปไหนของมึงเนี่ย
โอ้โหโคตรไกลเลยเฮียเฮ้ยวัด
หาฟีนิกซ์ง่ายเพื่อน
เฮ้ยไปถึงไหนวะ
เซตเซตเซต ไม่รู้ถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตายแล้วโดนกู้ฟรีๆนั่นเนี่ย
ไอ้ที่แล้วก็เจ็บทั้งคู่ด้วยไอ้ที่นี้เขารอดแล้วเขามีฮิว
กูว่าฟีนิกซ์กู้ฟรีไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงได้ยินเสียงกู้แน่นอนไอ้เหี้ย เอ้ย
เอา
เยเจ
ออกตรงหมอเอ้ยหมอมันเอาอะตาดินี่ใส่พริกเกลือเข้าไปหน่อย
ไม่เห็น
แทงตูดด้วย
สภาพคนเอายังอยู่ที่โหลเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
มันพยายามขุดขึ้นมาอยู่
อ๋อ
พยายามดึงมันเริ่มมาแล้วนะมันเริ่มมาแล้ว
รื้อฟื้น เออมันรื้อฟื้นรื้อฟื้น
เออมันเริ่มมาแล้ว late game เริ่มมาแล้ว
ออบี บีดูแล้ว
เออนั่นแหละ
กูอยากหิวกูจะ
โอ้
เอา
โอ้โอ้หิว
เป็นไงหิวกูไอ้สัตว์
เออ
Spike planted.
เพื่อนกำลังอ้อมหลังให้อยู่รอ
มีมุมสุดนู่นตัวนึง
โอเคเพื่อนเพื่อนอ้อมหลังตายแล้ว ซ้ายของเพื่อน
เนี่ย
หายตัวอยู่
ไร
Last player
แจ้
กูแก้มันไม่ทัน
ซ้ายหรือขวาเอาสักตัวหนึ่งก่อน
เอาขวาวัวขวาเนี่ย
One enemy remaining.
สวย
ตาย
อีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเลยกูเลย
เฮ้ยเหมือนมันเล่นเล่นซ่อนหาอยู่มั้ง
วัด
หายไม่
กูไม่ถึงครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
เมื่อกี้น่าจะกู้ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ
น่าจะหก
มันเกือบจะครึ่งหลอดแล้วมึงปล่อยก่อน
มันจะถึงนี้นี่รอดแต่ปล่อยก่อน
เอออีกนิดเดียวเลย
จะได้
กูลนไงกูได้ยินเสียงตีแล้วกู alert มันจะมาลุมเราอ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลย
โอ้ยมีตัวหนึ่ง
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
อุ้ยอีเหี้ยโดนใบลาก่อน
ไป
เย็ดเคมีเพื่อน support อยู่เว้ย
เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่
แต่ บัง
มาวาง
หมอหมอ
ตายตาย
หมอ
One enemy remaining.
หมอเอ้ยเอาเว้ย
เออ
เอาวะ
โอ้โอ้
เอา
เฮเว่นเฮเว่น เฮเว่นนะตรงไหนวะ
น่าจะเฮเว่นแหละ
มึงโดนกูนี่
30 seconds left.
ขอดูหน่อยนะ
ทำไมต้องเป็นกูฮะไอ้หมอก็อยู่ข้างๆมึงไม่ยิงมึงยิงกู ไอ้เวน
Is why we are a team.
ไอ้สัตว์หมอน่ะมึงเห็นก่อนไม่ยิงยิงกู
จำได้เลยว่ายิงสั่งจะซ้ำ
มันเอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันดูสกอร์ไงหมอมันไม่ค่อยเป็นไงมันเลยฆ่ามึงก่อน
เออ
ไอ้เวน
เก็บตัวยิงยากก่อนเลย
เออเก็บตัวที่มันฆ่ายากๆก่อนหมอเอาไว้ทีหลัง
ไปไหนเนี่ย
คิดว่าเอมั้งอ๋อเซฟ เซฟอ่ะ
เซฟเซฟสไนเป็ด
มึงอย่ายิงนะไอสัตว์
เอ
อ๋อมันรอ
อมาฮิวมาฮิว
skill cooldown
เดี๋ยวมันได้ยินเสียง skill ไงไม่ได้ต้องเดินออกมาไอ้เหี้ย
มันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ heaven heaven เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้หูมันดีนะหูดี
เออมันได้ยินนะเออ
อืม
10 seconds left.
วางละ
ทำไมเป็ดสองบอดี้
สไนเป็ดมึงไง เออมึงไปกูวิ่งไปสองกันเนี่ย อ่ะ
เย้เค
เอ้ยแปะ
เอ้
มาวะ
ย
ตาย
มาวะ
วางไว้ก็
ตกเฮฟเว่นตายนี่คือ
เรื่องอยู่ เรื่องอยู่
ถ้าตกถ้ามันโดดแล้วตกตรงนี้ตายนะไอ้สัตว์อาย
เฮ้ยเดวเดวเดว
ฮะ
กูว่าเหลือมันไว้คนเดียวเราหวังพึ่งมันได้วะ ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนะเออถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งอะ
เออมันเป็นอยู่
เออถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งอะหวังพึ่งมันได้เว้ย
ว้าว นี่สัส
โปร
โปรยวะแม่งโคตรขิงไอ้เหี้ย
โอ้แม่เนี่ยเมื่อกี้มึงยิงไฟหลุดมาฆ่ากูเลยแต่ไอ้กำแพงหัวควยของมึงเนี่ย เฮ้ยได้วะเอา ไม่ได้
สัตว์เอ้ยอ้อมหลังมาอย่างดีไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้ฟินิกซ์อยู่ตรงนี้แล้วก็หมออยู่ตรงนี้
เก็บออฟอยู่
อยู่สองตัวสองตัวสองตัว สองตัวท้ายอยู่
เว้ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าไปแล้ว
ได้ไหม แฮ่ๆโง่
เอา
อ่ะตามจริง
One enemy remaining.
เออ
จบแล้วเนาะจบแล้วเนาะ
เออจบละ
สัตว์ไม่มีมันไม่มีเสียงขึ้นชนะ
ไม่รู้อะเสียงปืนดังจัด
ใช่ ก็
สวยโอ้โห
โอ้ยเกือบได้ ในไทย
ที่ไหนข้างกูนี่หว่า ไอ้สัตว์ทำไมกูพีมึงไม่โดนแต่มึงพีกูทีเดียวโดนวะเนี่ย
เจอ
อยู่ขวา
อยู่ขวามั้งเก้าระวังนะตรงนั้นมี
reload อยู่ อย่าตายขออย่าตายขอแค่อย่าตายไฟบังได้อะไรก็ได้แต่อย่าตาย ไม่งั้นเพื่อนขี้แตก
One enemy remaining.
ไป
เนี่ยมันไล่คาถามนลายใส่แล้วเนี่ย
No charge.
เออฉลาดเล่นอยู่
ฉลาดเลือกเพื่อนมาตาย
ฉลาด
30 seconds left.
โอ้สเปรย์ไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
เอาละ ทีนี้แหละลุ้นกันอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ โอ้เล่นออฟเลยไอ้เหี้ย
ลุ้นกันอีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้กดชิปซะหน่อย เออ
ก็มันจะมาเออะไรสัตว์
มานะ
ไอ้เหี้ยมันรอเวลาว่ะ
มันน่าจะทันว่ะ
เฮ้ยมันรอเวลา 7 6
มึงว่ามันถ้ามันไปบีทันไหมไอ้เหี้ย
ถ้า3 โอ้
เอ
ทันด้วยยังไง
วิ่งเท่าไหร่สภาพเนี้ยไอ้เหี้ย เอาว่ะออฟออฟ
สร้างปาฏิหาริย์ให้กูดูหน่อยสิ <laughs> วินสุดท้าย
ออฟกับพวกคนของเขาไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ไซส์ลึกกันแหละไอ้เหี้ย
โอ้โหชัดเจน มันรีโหลดซะขนาดนี้ขวามือเป็นแน่แท้
ว่าบนเนี่ย
ว่าบนขวามือว่ะ
เออเปิดเสียงดิสัตว์
เฮ้ยหลังกล่องหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยลุ้นเอ้ยว่าแล้ว
บนบนบนข้างบนข้างบนข้างบน
ดูตัวนี้
มันอยู่บน
โอ้
มันมันยิ่งกว่าดูมิสเตอร์บีนอีกเหี้ย
ไหนบอกมันฟังเสียงเป็นไว้สัตว์มันเปลี่ยนแม็กยังไม่เห็นฟังเป็นเลย
Reloading.
ไม่รู้เมื่อกี้ว่าข้างล่างมั้ง
Anyone need anything?
เอ้ยไอสัตว์ข้างหลังไอเวน
Bomb buddy out.
ตีเลยเนมจังหวะนี้ต้องใช้แล้ว เออขวา เอ้ยสวยกู้เลยแอบกู้เลยเอ้ย มันยังไม่ได้วางเลยว่ะ
ไม่มันยังไม่ได้วาง
เฮเว่น อ้าวไปแล้วสองเอาละ
ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์130
Healing.
เฮ้ยไว้หิวด้วย
โดน
ไม่ต้องพีก็ได้นะไม่ต้องพีก็ได้
เออรอลอมลงมาก็ได้
สไปอยู่นี่สไปอยู่นี่
รอมลงมาดีกว่า
You will not kill my ally.
ไปชุบได้สัตว์โยกเลยเออนั่นแหละเอาไว้
หมอดันแล้วหมอดันแล้วระวังด้วยหมอดันแล้ว
30 seconds left.
อย่าพีกอย่าพีก
Heaven Heaven ยังอยู่ heaven เหมือนจะเดินออกมาแล้วมั้ง
ใจนิ่งๆไว้สัตว์ เฮเว่นหายเนี่ยไม่เหี้ย
10 seconds left. One enemy remaining.
สวย
เอ้
เออ
เนี่ยมันพีคมายิง
ย
Defenders win.
พอจะมาไม่มาเฉยหมอ
มันเอา
easy สัตว์ easy ด้วย
ที่เฉยสัตว์
ทำไมมันขิงอย่างนี้วะ
ไม่ได้หมอนะ ไอคิวคิวก็
เออ คนไทยลูกเกียนไง
ถ้าไอ้หมอพีพีซีนี่กูฮาเลยนะไอ้เหี้ย
เอาหมอพิมพ์ไม่สัตว์
อ่ะหมอพิมพ์ไปเหี้ย